สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูกันก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดกันนั้นนะคะ เรามา สังเกตดูว่าสิ่งของแต่ละอย่างเนี่ยให้เด็กรู้จักการสังเกตนะคะหนึ่งสังเกตแล้วก็รู้จักเปรียบเทียบนะคะ อันดับแรกครูกันมีสิ่งของอยู่2กลุ่มนะคะนายมีกลุ่มฝั่งนี้จะมีขวดน้ำมีหลอดมีช้อน นะคะฝั่งนี้ก็มีขวดน้ำมีหลอด มีช้อนนะคะ ทีนี้เด็กๆลองดูสิคะให้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่า อันดับแรกก็คือขวดน้ำอันนี้นะคะเด็กๆสังเกตสิว่าอะไรที่เหมือนกันอีก ถูกต้องแล้วค่ะขวดน้ำนะคะเห็นไหมคะขวดน้ำเหมือนกันเลยนะคะอันดับต่อไป นะคะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆหลอดนะคะหลอดแล้วฝั่งนี้ล่ะคะ ที่เหมือนกันคืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะหลอดใช่ไหมคะเห็นไหมคะรูปร่างสีก็เหมือนกันเลยนะคะเอามาจับคู่กันไว้อย่างนี้นะคะ ต่อไป อันนี้อะไรคะ ช้อนใช่ไหมคะฝั่งนี้คืออะไรคะ ช้อนเหมือนกันช้อนกับช้อนเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันนี่คือเอามาจับคู่กันนะคะ เสร็จแล้วนอกจากการจับคู่กันแล้วนะคะเรายังจะต้องมารู้จักกับ สิ่งของที่สัมพันธ์กันอีกด้วยนะคะเด็กๆพร้อมจะ ดูหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการความสัมพันธ์กันของสิ่งของนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะให้เด็กๆดูนะคะมี ขวดน้ำมีช้อนมียางลบมีส้อมมีดินสอมีหลอดนะคะให้เด็กๆสังเกตดูว่าสิ่งของอันไหนที่มันสัมพันธ์กันคะเด็กๆอะไรค่ะเด็กๆสังเกตเลยค่ะ อ้าวอันดับแรกครูการจับขวดน้ำเด็กๆคิดว่าขวดน้ำเนี่ยสัมพันธ์กับอะไรคะ อะไรคะมีหลอดมีช้อนมีดินสอมีส้อมมียางลบมีช้อนเด็กๆคิดว่าสัมพันธ์อะไรคะ เก่งมากค่ะถูกต้องแล้วค่ะ หลอดคู่กับสัมพันธ์กันกับขวดน้ำเพราะเวลาเราดื่มน้ำเราต้องใช้หลอดเข้าไปใช่ไหมคะเข้าไปแบบนี้ นะคะ นี่เราต้องใช้หลอดสำหรับดื่มน้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะต่อไป ช้อนนะคะเด็กๆช้อนอันนี้คือช้อนตักทานข้าวใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าช้อนนี่สัมพันธ์กับอะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะถูกต้องแล้วค่ะ ส้อมนั่นเองช้อนก็สัมพันธ์กับช้อนเพราะว่าต้องใช้คู่กันเวลาเราตักอาหารใช่ไหมคะเราตักอาหารใส่ปากนี่เราต้องใช้ช้อนและส้อมคู่กันนะคะ เก่งมากเลยค่ะอะไรสุดท้ายเลยนะคะ อะไรคะเนี่ย ดินสอใช่ไหมคะดินสอต้องทำสัมพันธ์กับอะไรคะยางลบใช่ไหมคะเวลาเราเขียนอะไรผิดมานะคะเราจะแก้ไขเราต้องใช้อะไรคะ ใช้ยางลบใช่ไหมคะถูกต้องแล้วค่ะเก่งมากๆเลยนะคะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยพร้อมไหมคะ ให้เด็กๆไปหยิบ กระดาษแบบฝึกหัดมาเลยค่ะ ค่ะให้เด็กๆไปหยิบแบบฝึกหัดแบบนี้เลยค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆครูกันให้เวลาเด็ก1 นาที 2 นาทีค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หาเจอแล้วใช่ไหมคะหาเจอแล้วนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกก็คืออ่านคำสั่งก่อนนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่เหมือนกันกับภาพด้านซ้ายนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพที่เหมือนกันกับภาพด้านซ้ายคือด้านฝั่งทางนี้นะคะเด็กๆดูเสื้อตัวนี้สิคะ หาดูสิคะว่าตัวไหนที่เหมือนกับเสื้อเนี่ยสี่ตัวในนี้ว่าตัวไหนเหมือนกับตัวนี้ เด็กๆหาสิคะตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ หาใหม่หาใหม่หาใหม่ เจอแล้วค่ะคือตัวนี้นะคะให้เด็กๆเจอแล้วนะคะเห็นไหมคะมันจะมีลายเหมือนกันนะคะให้เด็กๆรู้จักการสังเกตนะคะเจอแล้วเด็กๆก็ระบายสีเลยค่ะ ต่อไป นะคะ ข้อต่อไปนะคะเสื้อแขนยาวเหมือนกันแต่เสื้อแขนยาวตัวนี้มีคอมีแขนแล้วก็มีตรงนี้อีก เด็กๆมาดูทางด้านซ้ายมือตัวนี้มีไหมคะ ไม่มีตัวนี้มีไหมคะเด็กๆสังเกตดูตัวต่อไปสังเกตดูค่ะ ให้สังเกตดูทั้งหมดเลยอ้าวเจอแล้ว เด็กๆเจอหรือยังคะเห็นไหมคะที่มันเหมือนกันนะคะตัวนี้มีคอตัวนี้ก็มีคอสามตัวนี้คอมีไหมคะ มีเหมือนกันแต่คอลึกอันนี้คอตรงขึ้นมานะคะเด็กๆเจอแล้วใช่ไหมคะเจอแล้วก็ให้ระบายสีเลยค่ะ ระบายสีเลย ต่อไปเสื้อแขนสั้นนะคะ ดูให้สังเกตดูเสื้อตัวนี้มีอะไรบ้างมีคอมีแขนมีกระเป๋าเสื้อใช่ไหมคะให้เด็กดูแถวทางด้านซ้ายมือตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่เด็กๆคิดว่าสี่ตัวนี้ตัวอันไหนเหมือนคะเด็กๆ เอาช่วยกันหน่อยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะตัวที่หนึ่งถูกต้องแล้วเจอแล้วระบายสีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะข้อต่อไป ทีนี้ดูนะคะข้อสุดท้ายนะคะ ดูมีเสื้อแขนยาวใช่ไหมคะ คอเป็นขีดขีดมีแขนขีดขีดตรงเอวก็เป็นขีดขีดมาดูฝั่งซ้ายมือนะคะ เสื้อตัวนี้เหมือนไหมเหมือนไหมคะ เหมือนไหมคะให้สังเกตก่อนค่ะเหมือนไหมคะ ให้ดูใหม่อีกรอบนึงค่ะให้เด็กๆดูอีกหนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวไหนคะเด็กๆตัวไหนคะ ใช่แล้วค่ะตัวที่สามเจอแล้วระบายสีเลยค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วค่ะ เอาละค่ะเด็กๆระบายเสร็จแล้วใช่ไหมคะตรงนี้ อย่าลืมระบายทางด้านขวามือที่เหมือนกันด้วยนะคะให้เด็กๆระบายด้วยนะคะ เสร็จฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องระบายฝั่งนี้ให้เหมือนกันด้วยค่ะ ครูกันก็ระบายระบายให้เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะคำสั่งต่อไปนะคะ พร้อมแล้วเรามาอ่านคำสั่งพร้อมๆกันเลยค่ะ โยงเส้น จับคู่ภาพ ที่สัมพันธ์กันและระบายสีอีกครั้งหนึ่งนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน และระบายสี เขาบอกว่าให้โยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันแล้วให้ระบายสีนะคะภาพแรกดูภาพก่อนนะคะมีภาพล่มฝั่งนี้นะคะมีกุญแจมีผีเสื้อมีไม้แขวนเสื้อนะคะ มาดูฝั่งนี้มีเสื้อ มีตะข่าย มีแม่กุญแจแล้วก็มี ฝนนะมีก้อนเมฆมีฝนตกลงมานะคะทีนี้เขาบอกว่าให้เราจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันใช่ไหมคะเด็กๆดูภาพแรกคือร่มนะคะร่มนี่สัมพันธ์กับอะไรคะเด็กๆหาดูร่มสัมพันธ์กับอะไรคะ เสื้อใช่ไหม ตะข่ายใช่ไหมแม่กุญแจใช่ไหมหรือฝนนะคะร่มคู่กับอะไรคะสัมพันธ์กับอะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะร่มคู่กับฝนเด็กๆก็โยงลากเส้นเลยค่ะจับคู่กันเลยค่ะ อ้าวต่อไป นะคะ อันต่อไปคือลูกกุญแจใช่ไหมคะลูกกุญแจเด็กๆคิดว่าคู่กับอะไรคะเด็กๆลองหาฝั่งนี้สินะมีเสื้อมีตะข่ายมีแม่กุญแจคู่กับอะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะแม่กุญแจกับลูกกุญแจสัมพันธ์กันนะคะโยงจับคู่เลยค่ะ เอาต่อไปผีเสื้อ นะคะผีเสื้อ คู่กับอะไรคะเด็กๆมีเสื้อมีตะข่ายผีเสื้อคู่กับอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะคู่กับตะข่ายลากเส้นเลยค่ะจับคู่เลยค่ะ อ้าวเหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะ ไม้แขวนเสื้อต้องคู่กับเสื้อแน่นอนเลยใช่ไหมคะเพราะเหลืออยู่อันเดียวเองใช่ไหมคะเด็กๆเจอแล้วโยงเส้นจับคู่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าอะไรคะ ให้ระบายสีภาพใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องระบายสีภาพนะคะอันนี้ครูกันให้เด็กๆระบายเองนะคะ ระบายเสร็จส่งมาให้ครูกันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย